สองสี่หกโอเคครบละเอาเริ่มเล่นจริง ไม่ตรงกรอบฮะ
ลมแรงลมแรง ไม่แต่
ตรงกลางก็มีขวาก็มี
ลอยแล้วแล
อ้าวแล้วตรงนี้เสียจังหวะเอาสามสามหนีมาได้แล้วพี่พึ่ง
เอาหลบลูกนี้สวย
หนีมาแล้วออกซ้ายสุดแล้วมุมมันแคบมุมมันแคบ ยิง เรียบร้อย
เจ็ดเก้าขึ้นนำ
เจ็ดเก้าขึ้นนำแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ ข้ามไปหมดเลยฮะ โค้ช โค้ชจะทุ่มมา
สองคนมาแล้วเข้าแล้ว
มาแล้ว เข้าไปเลยเอาสองประตูต่อศูนย์นะ
มา
โอ้มันยั่วฮะ มันหมด มันไม่เหลือ ให้พี่ไอพี่ไอมีพื้นที่ข้างหน้าแต่ยังลองยัดมา ลึกมาถึงสุดเส้น แล้วยังไงปังขายิงโอ้ ไม่ตรงกรอบฮะ พาค่อยๆพาขึ้นมา เดินที่อยู่ พี่นะให้พี่ลิงเอาแล้วเหลือคนเดียว เหลือเซนเตอร์คนเดียวแล้วจิ้มไม่เข้า
ไอ้ยะ
อ้าวแล้วจะโดนสวน พี่ดิวติดเครื่อง มาแล้วตีแล้วตอนนี้ต้องถอยต้องถอยไปแพ็คฝากซ้าย แล้วพี่ดิวพี่ดิวหนีหนีโค้ชเอาแล้วยังไงคุณตัดสิน โอ้โหหมดเวลาการแข่งขันนะ เป็นทางด้านของพี่เจ็ดเก้าให้ชนะไปสองต่อ